เคยไหมครับ ปลูกไม้ผลต้นสูงใหญ่ แต่ให้ผลผลิตมาแค่เนี้ย ทำไมมันน้อยขนาดนี้ล่ะครับ
จะโค่นทิ้งก็เสียดาย จะปล่อยให้แก่ตายก็น่าสงสาร <sighs> แล้วจะทำยังไงได้บ้างล่ะเนี่ย
แม่มันน่าเห็นใจจริงๆ แต่อย่าเพิ่งท้อแท้สิ้นหวัง หมดกำลังใจไปนะครับ ยังมีวิธีช่วยได้ที่เรียกว่าทำสาวให้พืชไม่โทรม
จะให้พาไปฉีดโบท็อกซ์เหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่แบบนั้น แต่ทำสาวให้พืชไม่โทรมทำอย่างไร ซียูซาเกษตรซ่ามหาสนุกมีคำตอบครับ
เราจะเลือกทำเฉพาะต้นพืชที่มีอายุ มากๆแล้วต้นแก่ละมากกว่า 20 ปี 30 ปีนะครับเราจะไม่ทำกับต้นพืชที่ยังมีอายุน้อยอยู่
เอาทำไมต้องทำกับพืชอายุมากเท่านั้นล่ะครับ
เหตุผลก็คือว่าต้นพืชที่อายุน้อยเนี่ยเขายังสามารถให้ผลผลิตการเจริญเติบโตยังสมบูรณ์นะครับโรคและแมลงอาจจะยังไม่เข้าทำลายเขาเยอะนะครับแต่ในขณะที่ต้นพืชที่มีอายุมากๆผลผลิตแต่ละปีจะเริ่มลดลงกระบวนการทำสาวตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยเพื่อให้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับเกษตรกรไม่จำเป็นจะต้องตัดทิ้งเพื่อปลูกต้นใหม่ขึ้นมา
เมื่อรู้หลักการแล้วทีนี้ก็มาดูวิธีการทำสาวกันครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก อย่างเช่นต้นลิ้นจี่ต้นนี้ให้วัดความสูงจากพื้นขึ้นไปประมาณ 2 เมตร จากนั้นก็ตัด ตัด ตัด แล้วก็ตัด จนโกรนแบบนี้เลยครับ เฮ้ย ตัดซะไม่เหลือกิ่งไม่เหลือใบ สิ้นเยื่อขาดใยกันขนาดนี้ ต้นพืชจะไม่ตายก่อนเลยครับเนี่ย
ถ้าทำไม่ถูกช่วงเวลา ตายแน่นอนตายตายตายแน่นอน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการทำสาวนะครับคือช่วงรอยต่อระหว่างหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝน ฝนที่ตกลงมานะครับจะช่วยทำให้ต้นพืชของเราเนี่ยแตกกิ่งใหม่ออกมาแตกใบใหม่ออกมานะครับแล้วเราก็จะใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 เดือนหลังจากตัวนี้เพื่อจะรอให้มันมียอดหรือว่ามีใบใหม่แตกออกมาเยอะมากขึ้นนะครับจากที่เกษตรกรแทบจะทิ้งสวนไปเนื่องจากว่าไม่ได้ผลผลิตหรือว่าผลผลิตมีขนาดเล็กนะครับขายไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาหลังจากทำสาวเนี่ยประมาณ1หรือ2ปีเนี่ยก็จะกลับมาให้ผลผลิตที่มีคุณภาพได้อีกครั้งหนึ่ง
แม่คนอายุมากก็ยังต้องเสริมแต่งเพื่อให้ดูสวยไม่ส่าง ต้นไม้ที่แก่แล้วก็จำเป็นต้องช่วยให้เขากลับมาสาวอีกครั้งครับ ลองนำเทคนิคเก๋ๆแบบนี้ไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองดูกันนะครับ ติดตามความรู้ดูสนุกด้านการเกษตร ปศุสัตว์ การแปรรูป และเทคโนโลยีการเกษตรได้ทางช่องสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับซียูสาเกษตรซ่ามหาสนุกในตอนหน้านะครับ